จังหวัดนครนายกปิดตลาดล้างหลังพบผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคโควิด-19 2 คน บรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกหลังเทศบาลเมืองนครนายกประกาศเสียงตามสายเมื่อเย็นวานนี้ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เป็นผู้ค้าสัตว์น้ำและอาหารทะเลในตลาดเทศบาลเมืองนครนายกจึงขอปิดตลาดเพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อไวรัส 2 วัน คือวันที่ 26 และ 27 ธันวาคมทำให้วันนี้พ่อค้าแม่ค้าบางคนต้องออกมาขายของริมถนนหน้าโรงเรียนเหลียนหัวฝั่งตลาดเก่าส่งผลให้เกิดรถติดสะสมและเกิดความแออัดในพื้นที่อย่างมากค่ะ ขณะที่สถานศึกษาต่างๆได้ออกหนังสือเมื่อวานประกาศปิดเรียนกรณีพิเศษตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคมถึง 3 มกราคมปี 2564 แต่ก็มีบางส่วนที่ปิดต่อจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ซึ่งในส่วนของนครนายกตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 2 คน เป็นพนักงานไปส่งปลาที่จังหวัดสมุทรสาคร และพ่อค้าที่ไปซื้ออาหารทะเลจากตลาดทะเลไทยสมุทรสาครค่ะ ส่วนที่สมุทรสงครามเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ตรวจคัดกรองเข้มกลุ่มแรงงานต่างด้าวตามชุมชนต่างๆที่มีการระบาดสูงครอบคลุม 3 อำเภอหลังยืนยันผลตรวจติดโควิด-19 เพิ่มอีก 4 คนเมื่อค่ำวานนี้ทั้งหมดเข้ารับการรักษาแล้วค่ะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่ 17 ถึง 25 ธันวาคมมีทั้งสิ้น 15 คนค่ะ